มือคิดมีสองคนใช่ไหม
อ่า สามตำแหน่งฟรีหนึ่ง
ไปเนี่ยสอง เดี๋ยวจะบอกคิดก่อนดีกว่าอาร์คมันง่าย คิดอ่ะ ให้คนปาระเบิดชิ่งเนี่ยคนหนึ่งอ่ะ มันจะอยู่สามเหลี่ยมอ่ะตรงเนี้ยจะเรียกสามเหลี่ยมอ่ะ
ยิงตก
เคยเรียกกันใช่ไหม
ตรงนี้สามเหลี่ยม
เคยเรียกกันไหม
ตรงนี้ใช่ไหมสามเหลี่ยม
เพราะทีมใหญ่เขาเรียกสามเหลี่ยมใช่
ไม่อะผม
พยายามปาเนี่ยแบบเนี้ยเอาให้ลงตรงหน้ากล่องอ่ะ หน้ากล่องอ่ะ แล้วให้คิดอีกคนหนึ่งอ่ะพอปาเสร็จให้คิดอีกคนหนึ่งปาดเลย ใช่แล้วไอคนที่เนี่ยโดดอ่ะโดดตรงเนี้ย ช่วยยิง
สาม
จำได้ <laughs> จำได้ใช่ไหม
แต่ว่าคนที่ลงมาตรงนี้คือสองคน ประมาณสองคน
สองคน
ถ้าเอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดแบบยิงเนี้ยกระโดดขึ้นกล่องก็ได้นะแล้วแต่คนถนัดอ่ะ
อ่า
ปาเสร็จกระโดดขึ้นกล่องยิงยิงระเบิดมันจะไปพร้อมเราไง แล้ว อาร์กอ่ะตัวหนึ่งอ่ะจะอยู่ถังสี
อยู่แล้ว
ถังสีนะแล้วอาร์กอีกตัวหนึ่งอยู่ม่าน คิดอีกตัวหนึ่งขอไปยืนดักตรงนู้นอ่ะ นี่มันนี่มันนี่
จากทางลงบี
ดักแค่ตรงเนี้ยฟังเสียงดีๆนะถ้าเกิดมันมาหรือมันยิงไอเนี้ยฟังดีๆตัวเนี้ยสำคัญถ้าเกิดมันมาหลอยหลังเราจบหมดเลย
อันนี้ตำแหน่งคิด โอ้คุยกันทั่วหน้า
ใช่เพราะทีมใหญ่มันชอบเล่นมาหลอยหลังมัน แล้ว หวานมานี่ หวานปลาแก๊สไปตรงนี้
นู้น
ปลาไปตรงเนี้ยโอเค แล้ว ม่านอ่ะม่านปลาไป รถไฟ
มันไป
รถไฟบีใช่รถไฟเหลืองอ่ะ ก็คือปลาปิดไว้เลยปลาปิดไว้เลย
ทั้งหมด
แล้วรีบ เคลียร์รถไฟกลางอ่ะ เคลียร์ให้หมดนะ จะทำ
เพราะตัวนู้นจะได้เดินได้ใช่ไหม
ใช่แต่จะทำอ่ะทำบีนะที่ให้ แล้วให้คนนึงอ่ะ
แผนนี้
มาคนเนี้ยตรงนึงคนนึงนะ ถ้าเคลียร์รถไฟกลางหมดแล้วนะ พยายามวิ่งมาตรงเนี้ยวิ่งมาให้ได้อ่ะ อ้าวระเบิดปิดระเบิดเหรอ ปิดปะ
ไม่ได้ปิดระเบิดหมดเปล่า
ลมลมไม่ได้เติมตัวนี้นี่หว่า
ก็ยังปาอยู่นี่
แล้วปา ระเบิดไปตรงนี้ ลองปาดิปาเนี้ย มันจะปางนี้คนนึง แล้วตัวเนี้ยพอทางนู้นบอกเดินแล้วอ่ะทางนี้ต้องเดินมาละ แล้ว
นี่เดินตามแล้ว
ปาระเบิดไปด้านนี้เหมือนกัน เหมือนปาไปแบบถ้าสมมุติว่ามันอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะโดนระเบิดไง เราก็รีบชาร์จชาร์จชาร์จเก็บวาง แล้วที่เหลือก็อยู่ที่ step อ่ะ ใช่แต่ skill กันที่จะวางหรือจะอยู่เข้าท่อหรือจะอ้อมนู่นหรือจะอยู่ตรงนี้
อ่า แต่ล็อกกันให้ดี
แล้วแต่เลย แล้วก็แผนตัดวันนี้ คือ ทางเนี้ยปล่อยเลย เอ้ยทางนี้ไม่ปล่อยทางนี้ไม่ปล่อยทางเนี้ย
อันนี้ปล่อย อันนี้มีคิดดูอยู่หนึ่ง
คิดตัวหนึ่ง แต่ คิดด้านเนี้ยตัวเดียว
แค่นี้ตัวเดียว
หวานลงเหมือนเดิมหวานลงตรงนี้เหมือนเดิม คิดตามลงมาม่านอ่ะลงมาม่าน
อ่า
ก็คือคิดอ่ะ มันจะต้องปาระเบิดไปฝั่งนี้
อันนี้
ใช่ใช่ ก็คือไม่ก็คือยืนรถไฟกลางนะถ้าเกิดมันจับแผนเราได้เราต้องยืนรถไฟกลางก่อน
อ่า
แล้วคนเนี้ยพอบอกทำอ่ะ คิดฝั่งเนี้ยปาแก๊สไปฝั่งเนี้ย
ปากแก๊สติดรถเหลือง
ปิด ให้หมดแล้ววิ่งข้ามไปฝั่งนู้นให้หมดเลย ทั้ง
ไปอยู่เลนกลางให้หมด
ใช่พวกคิดต้องรีบ
ต้องรีบไปยึดใช่ไหม
ยึดให้หมดใช่ต้องรีบยึด
ยึดฝั่งนี้
อักเล็งไว้เลยเล็งล็อกไว้มันมาทางไหนยิงมาทางไหนยิง
ยึดแดง อ่า
แล้วถ้าเกิด A มันแน่นอย่างเงี้ยไป B ถ้า B มันแน่นไป A แต่ระวังตรง
สลับ ต้องสลับให้ไว
แล้ว ถ้าเกิดมันอยู่ B เยอะหรือไงอ่ะ ลงถังสี สี่
ทางสีสี่เลย
อ ยู่อัพตัวหนึ่ง
อ่า
แนะนำให้ปาระเบิดไปเนี้ย อัพปาให้ข้ามนะปาให้ข้ามนะ
ไปฝั่งนั้นนู้นเลย
ถ้าเกิดถ้าไม่ปาข้ามก็ปาลอดช่องเนี้ยปาได้ไหม
ไปได้ไปได้ไปได้หมดอ่ะ
โอเค แล้วคิดอ่ะพยายามวิ่งเลยวิ่งเข้าห้องรกเลยวิ่งเข้าห้องรกเลยแล้วให้อัพปาดแล้วปาดให้หมดอ่ะ อันนี้ก็คือทำ A อ่ะ
วะลมไหนวะเนี่ย
งง อยู่หลังงงไหม
ก็
ไม่ก็คือจะเข้าท่อคนนึงก็ได้เข้าล็อกสอง ล็อกตรงนี้หนึ่งคน เพราะไงมันก็ต้องดูกล้องอยู่แล้วชัวร์แล้วปล่อย A ไว้ตัวหนึ่งอะ เข้าก็ปาระเบิดปาระเบิดเข้าอย่างเงี้ย
คือตรงเนี้ยต้องล็อกเลนใช่ไหมบอกเพื่อน
ใช่ไม่ล็อกตรงนี้เลยตรงนี้เลย แนะนำให้ล็อกตรงนี้มากกว่า
อ๋ออยู่ลึก
ใช่เพราะถ้าเกิดตรงนี้เราล็อกตรงเนี้ยแล้วอีกฝั่งหนึ่งมันมาหลอยข้างเราเราก็เฟลอ่ะ
อยู่มืดเลย เอาง่ายๆกดตรงนี้
ใช่ อันนี้บอกไปสามแผนเลยเนี่ย จำได้ไหมเนี่ย
จำได้
โอเค งั้นตำรวจนะ
เออ แฮกตรงเนี้ย
รถไฟเหลืองคนหนึ่งอ่ะ ถ้าแนะนำอ๋อยืนแฮกเนี่ยเหรอ
เออเฮ้ยรถไฟ
แต่ถ้ายืนแฮกตรงเนี้ยมันก็คุ้มแต่ถ้ายิงโดนมันก็คุ้มไงแต่ถ้ายิงไม่โดนมันก็เฟลเพราะเราล็อกช้าไป
อืม ตรงนี้เล็งก่อน
มันจะมีให้ยิงเนี้ย
อ่า
มีให้เล็งนะ แต่ถ้า มันเราเกิดหลังสุด
มันดันมา
เราเกิดหลังสุดหรือไงไม่ต้องไม่เราไม่ต้องไปดูเรามาดูม้วน ม้วนม้วนรู้จักม้วนใช่ไหม
คือ
ชิบหาย
โยก อ๋อตรงนู้นใช่ไหมลงเอ
ม้วนมันก็คือเหมือนแบบมันจะม้วนมาอย่างเงี้ยม้วนอ่ะ งงไหม
วงกลม
อ่า เนี่ยเรียกม้วนก็คือเล็งอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มุมนี้ตัวอาร์ค
ถ้าเกิด แบบ มันเข้าช่อง สามเหลี่ยมเราโดนเก็บหมดใช่ไหมเดี๋ยวลองบอกมันจะมีให้เล็งตรงเนี้ยซอกช่วยอ่ะ
อ่า
บีช่วยได้หลายที่อ่ะบีก็คือเป็นตัวหลักเลยถ้าเกิด
อ๋อ ตรงหนึ่งนะ อ๋อมุมนี้คือซ้อนได้
หมุนมันไอ้ม้วนมันหลุดมา ก็คือ ทีมรถไฟกลางตายนี่คือหนึ่งตำแหน่งนะ เล่นยังไงแล้วแต่ skill เลย จะเล่นคิด3ดีไหมเนี่ยเราว่าน่าจะคิด3มากกว่านะอัก3ไม่น่า work อ่ะ ก็คือคิดตรงนี้ตัวหนึ่ง ปาแก๊ส
คือตัวเนี้ยตัวหนึ่ง
ปาแก๊สปาแก๊สปาแก๊สไปงี้
ตัวแก๊ส
ใช่
อ่า
อีกคนนึงอันนี้คือรถไฟกลางนะ รถไฟกลางจำดีๆตรงนี้รถไฟกลางนี่แรปเอก
รถไฟกลางหนึ่งคน อ่า
งงไหม
แล็บเอก
แรปเอกนะ แรปเอก คือเราจะล็อก ถ้าเกิดรถไฟกลางไม่ไหวอ่ะเราช่วยยิงได้ แต่ยิงได้หมดเลยแถวเนี้ย
อันนี้ยิงได้เลยว่ะเล่นตรงนี้ด้วย
แต่ถ้าเกิด ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีคนอ่ะ มาล็อกตรงกล่องเนี้ย มาดู
แต่นี้ที่หวานได้แหละตรงเนี้ย
เงี้ย มาช่วยเพื่อนดูโอเคถ้าเกิดมันมีฝั่งนู้นเยอะช่วยยิงฝั่งนี้เยอะช่วยยิงแค่นั้นแหละ แล้วถ้าเกิดมันเหลือน้อยหรือสองตัวหรือไงดันขึ้นมาบนเนี้ย
เราปีก
ดันยึดมาเลยยึดเลยยึดฝั่งมันอ่ะ
ที่โซนนั่น
ใช่ แล้วคิดสองตัว อันนี้คือคิดตัวเดียวนะ กันที่
นี่คือคลิปตัวเดียว
คิดตรงนี้ตัวหนึ่งอักตรงนู้นตัวหนึ่ง
เป็นตัวเดียว อ๋อ
แล้วก็อักตรงนู้นอักตรงรถไฟเหลืองตัวหนึ่ง อันนี้เอาคิดมากันตรงม้วนเผื่อแบบรถไฟเหลืองยิงไม่ทันเงี้ย แล้วก็ ฝั่งนู้นมันหลุด ยิงตรงนี้ได้ยิงนี้ได้ ช่วยอ่ะก็คือเหมือนแบบตัว support เหมือนตัวฟรีอ่ะตรงเนี้ย
support ก็คือตัว
ใช่ก็คือเปิดตัวไปเลยอ่ะ อีกสองตำแหน่ง รถไฟ จำได้หมดเหรอจำได้แน่นะ
เออ ใช่
คนนึงอ่ะ วิ่งมาเลยคิดคนหนึ่งปาระเบิดไปก่อน ให้อีกคนหนึ่งอ่ะปาขึ้นตรงเนี้ย ชิง ประมาณนี้เลย
จริงแล้วตกเลย
แล้วให้อีกคนหนึ่งอ่ะ กล่องเนี้ยคนหนึ่งคิดนะ เวลามายิงเลยยืนนิ่งๆเลยไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องโยกไม่ต้องอะไรเลยอ่ะก็คือ
อ่า
ถือคู่มายิงอย่างเดียวอ่ะ และอีกคนนึงจะอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างรอเสียบรอซ้อน
เนี่ยจะอยู่จุดไหนก็ได้ไม่ก็ปาแก๊สมาตรงนี้มุดมาด้านนี้ รอถ้าเกิดเพื่อนยิงหรือฟังเสียงได้เงี้ยปาด ถังสีแค่เนี้ย
ต้องรีบบอกกัน
ใช่ต้องรีบบอก จะไม่ยากไปเหรอ ยากไหม
ไม่
คนอื่นนะดิ
ปืนไม่
โอเค <laughs> บอกไม่ยากก็ไม่ยากโอเค
เดี๋ยวไปจัดการ
ก็ ตอนวางลมลืมบอกนะเกิดคนเหลือเยอะอ่ะ คนหนึ่ง อย่าอยู่ให้มันรถไฟชนอ่ะเพราะมันต้องดักตรงเนี้ย
อ๋อ ได้
ใช่
คือสามารถบวกนี้ได้กันไว้ล็อก
ใช่ ก็คือล็อกดูมันจะมาลบมาอย่างเงี้ย แผนบุกถ้าเกิดมันบุกไม่ไหวอ่ะ แลบเอกตัวรถไฟกลางตัว อันนี้
ไปกลางตัว
จะเปลี่ยนเป็น เดี๋ยว นะ นี่ ตรงเนี้ยคนหนึ่ง
อันนี้คือแผนอีกแผนหนึ่ง
ใช่อีกแผนหนึ่ง แล้วดูกล้องอ่ะอยู่ข้างในอ่ะดูกล้องเลยถือคิดนะขอคิดอยู่ข้างในนะ ดูกล้องดูอะไร
อยู่ข้างใน
คอยพูดอยู่ตลอดอ่ะตัวเนี้ยเป็นตัวหลักถ้าเกิดจะใช้แผนเนี้ยตัวหลักเลย แล้วก็รถไฟบีตัวหนึ่งรถไฟบีตัวหนึ่ง นี่สามตำแหน่งแล้วนะ แล้วก็ อาร์คคิดมาฝั่งเนี้ย ก็คือคิดลงไปข้างล่าง
อันนี้ คือแผนถ้าเรียกง่ายๆคือการลึก
ใช่การลึกแต่ ฝั่งเนี้ยจะดัน ไม่ให้มันขึ้นมาข้างบนไง
ฟังอย่างนี้แต่
บีบให้มันไปเอ ใช่ก็คือถ้าเกิด
คือเปิดตำแหน่งแค่ สองตัวคือว่าให้เขารู้ว่า
ใช่ก็คืออยู่พยายามถ้าเกิดวัดไม่ไหวก็ไม่ต้องวัดแค่นั้นเองรอมันดันมันบีบมา จริงๆมันมี เรียกแปลกกว่านี้แต่ไม่อยากเรียกไงเรียกอะไรก็ได้
เดี๋ยวงง
แล้วแต่ถนัดเลย อาร์คตรงนี้คนหนึ่งหรือจะลงไปวัดตรงนี้ก็ได้เนี่ยยืนไปวัด ได้หมดเลยแต่มือคิดอะของเนี้ยชัวร์ๆถ้า
ตรงมุมนี้ตรงนี้
อย่ายิงอันนี้นะอย่ายิงนะ
ต้องปล่อยไว้
ฟังเสียงดีๆไม่ก็มาดูเนี้ย มันจะมีรูเนี้ย ไม่ถ้าเกิดมันมาปาดได้ ไม่ก็แวบดูเอาแวบดูทีละนิดทีละนิด
ต่อเลย
คอยฟังเสียงตลอด แล้ว บีบเข้ามาแค่นั้นแหละถ้าเกิดทีมมันเบามากอ่ะดันมาเลย ดันขึ้นในเนี่ย มันไม่น่าหนักมั้งโลมว่ามันเบานะ
อ้อมไปเก็บบนฐานเลย
มีหนักอยู่ตัวเดียวไอ้จุงเบิงจุงเบยก็ไม่น่าหนักหรอก
งานหนักถูกต้อง
ตอนนั้นมันอยู่กับพวกไอ้ไกด์ไง พวกไอ้สวิตอะ ตอนที่
เอาต่อ
มันก็มีแค่นี้นะ
แต่ตรงไหน อันหนึ่งไอตัวเนี้ย ย้อนตรงนี้ก่อน
ไม่ถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรถามเลยจะได้บอกทีเดียว
ย้อนมาตรงนี้ก่อน
ก็คือหวานใช่ไหม
ถังสีเนี่ย แล้ว หรือว่ายกไปตรงไหนได้บ้าง คือโยกอยู่
ได้โยกได้หมดเลยแถวเนี้ยก็คือขอให้อยู่แถวเนี้ย
ละแวกนี้ใช่ไหม
ใช่
อยู่ละแวกนี้คอยช่วยเพื่อน
อ่า จุดไหนที่คิดว่าซับเพื่อนทันอ่ะอยู่ได้หมดเลย ถ้าซับไม่ทันก็เปลี่ยนที่อย่าอยู่ในตำแหน่งเดิม ถ้าศัตรูรู้อ่ะเปลี่ยนตำแหน่งให้เร็ว
เปลี่ยนต้องรีบเปลี่ยนตำแหน่ง
ถ้าไปดูพวกไอ้ไกด์เล่นแม่งยิ่งกว่านี้อีกอ่ะแป๊บเดียวหายแป๊บเดียวหายโผล่ข้างหลังแล้วละ
ลืมกดตำแหน่ง
อ่ะก็ ถามอะไรอีกอ่ะ
มีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ ก็บอกหมดแล้วเนี่ยแผนเฟน รวมไอ้ที่มาด้วยนะเดเตไป
เดี๋ยวนะเอาตรงนี้หน่อย
ไม่เข้าใจตรงไหนถามเลยไม่เข้าใจ
ไอคลิปสองตัว
อ๋อ
คือต้องเจาะเออย่างเดียว
ไม่ ก็คือไปบี
คือดัน
ดันไปเนี่ยแล้วคิดอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ใช่ มุมตรงนี้เลยอะ
ไล่คิดอีกตัวหนึ่งอ่ะ
คลิกตัวหนึ่งวิ่งไปนี่ไง
วิ่งซอยอะไร
วิ่งไปเลยก็คือรถไฟกลางกับแลบเอกมันว่างหรืออะไรเงี้ย
แล้วถ้ามีตำแหน่ง
มุดไปเลย
C ตัวหนึ่ง น่าจะ
ไหนอะ
นี่นะตรงที่ว่าทางลงตรงกลาง ตรงไหนวะ
เนี่ย
รู้สุดเนาะ วิ่งเล่นตรงช่องกลางแทน
ตรงไหนนะตรงไหนตรงไหน เฮ้ย สะดุ้งเลยยัดเข้ นั่งร้านบีอะเหรอ อ่ะทำไมอะ
ถ้ามันมีคนโยกมานี่แล้ว โยกมาเล่นกลางแล้ว
ไหนใครโยกมา
คนที่อยู่นั่งร้านเนี่ย
ไม่ต้องไปนี่ไง B ไง ก็คือ B ปา
เออแผนนี้เซตมันทำบี
ฝั่งนู้นมาแล้วปาระเบิดฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ปาระเบิดเหมือนกัน ก็เหมือนปาระเบิดเป็นรูปตัวเอกอะ ก็คือมันอยู่ในนั้นก็คือโดนระเบิดแน่นอนอะ
เน็กกับอมจำทันไหม
ทันอยู่
ทันอยู่พี่ทันอยู่
ก็คือถ้าเกิดมันไม่ work ก็ลองใช้แผนตัวเองดูก็ได้สับเปลี่ยนสับเปลี่ยนเงี้ย
ก็คล้าย
เพราะจริงๆแผนพวกนี้มันในลีกใหญ่ในเขาก็ใช้กันหมดอะ พวกดิวิชั่น1 ก็ใช้หมดเลย
ๆตัวปากมันไม่พูดนะ
ทำไมอะ
ไอ้
แต่จริงๆอ่ะคนสั่งอ่ะน่าจะเป็นคน
จังหวะบวกอยู่อะพี่มัน บวกไม่ทัน